Cyber Attack ตอนกดไลค์เยอะๆนะ
สวัสดีค่ะ เราชื่อเดีย วันนี้เดียจะมาแนะนำเพื่อนๆของเดียให้ทุกคนรู้จัก คนแรกเนี่ยเพื่อนสนิทเราเอง ชื่ออ้อม อ่านการ์ตูนทั้งวันเลย ส่วนอีกคนนึงชื่อดาว เป็นดาวไลฟ์สด อ๋อ ข้างๆนั่นพี่จอร์ดม.4 เป็นแฟนดาว
พี่จอร์ดมานี่เร็ว ทุกคนคะ ถ้าคลิปนี้ยอดวิวเกิน 1,000 คลิปหน้า ดาวจะจุ๊บพี่จอร์ดโชว์หน้าห้องปกครอง โอเคปะ
เฮ้อ ต้องทำแบบนี้เหรอเนี่ย ถึงจะมีคนดู
เดียเพื่อนดาวปะ
สวัสดีครับน้องเดีย
น่ารักจังเลยครับ
มีแฟนหรือยังครับ
ลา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 
เดีย
ลาลาหืม
แกไปทำอะไรมา คนพูดถึงแกเต็มเลย
แกไม่เล่นโซเชียลนี่นา แกไม่เข้าใจฉันหรอก
เอ้า
ลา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  ถ้าอยากให้เต้นต่อ เดียขอหัวใจเพิ่มอีก 20 ดวงนะคะ
งุย น่ารัก แคบหมูถุงละ20 บาท สั่งได้จ้า
น้องเดีย number one ครับ
ผมเป็นเลขครับ อยากเห็นคนโดนแกล้งจังงับ
อ้อม นี่แน่
ตาฉันตาบอดแล้ว
โอ้ my god.
หูเอาจริงว่ะ
เอ้ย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 ใครแคปทันบ้าง ดาวก็คือชิดซ้ายไปเลยอะ
ในขณะที่เดียกำลังมีความสุขกับยอดไลค์และแฟนคลับมากมาย เดียไม่รู้เลยว่ากำลังจะมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้น
หยุดเต้นเถอะ มันตลกอะ
อ้าว
น่ารักตรงไหนเนี่ย โคตรบ้าน จมูกแบนเวอร์
ทำไมกัน ทำไมถึงว่าเดียแบบนี้
ก็เพราะว่าเลียนแบบดาวไง แต่ไม่สวยเท่านะ
เดียไม่ได้เลียนแบบใครเลยนะคะ
อยากเหมือนดาวเนี่ยต้องสวยก่อนนะ
FC พี่ดาวไม่ถูกใจสิ่งนี้
ทุกคนไม่ชอบเดียแล้วเหรอคะ
นะ
เดีย แกโอเคไหม
ไม่โอเคเลยแก ฉันก็ทำทุกอย่างตามที่ทุกคนบอก ทำไมยังมีคนเกลียดฉันอยู่อีกล่ะ
เดีย แกเป็นตัวของตัวเองอะดีอยู่แล้วนะ อย่าไปทำอะไรตามใครเพื่อยอดไลค์เลย
ใช่แล้ว พี่หมี ETDA อยากให้น้องๆเสพสื่อออนไลน์อย่างระมัดระวัง ไม่หลงเชื่อ หรือทำตามพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ขอให้มีสติในการใช้สื่อโซเชียลมีเดียนะครับ